สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคนไทยเชื้อสายดาวร้อยเอ็ดทุกท่านนะจ๊ะ เดี๋ยวต้อนรับเข้าสู่ช่อง Superwinx วันนะครับผมวันนี้เราก็จะกลับบ้านนะครับผมโอ้โหแมง รถรถใหญ่ขึ้นหลายทว่ามันนี่ไหม แมง เดี๋ยวใส่ไม่จะรถใหญ่ น่าจะบ่มีอย่างติด ไม่อยากเข้าไปใกล้มันเลย ตอนไปแซงฝุ่นก็แซงไปเลยก็เอาเมืองจะได้มันตีคูณไปเลย เย่ขับคนโหด <laughs> ไปรถเจ้าไปสองคนรถสองคันรถเขาก็ไปมันดอก อันตรายชิบหาย มันคันใหญ่โพด โอ้ตดโคตรแห้งอะ Let's go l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 et's go แต่งตัวว่าทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาบ่เธอ รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้าง แก้วตาดูดีก็ได้สำนี้มันบ่เท็ดดงเท็ดดีดอกว่า ขอโทษที่ดึงภาพลักษณ์เจ้าลงมา อันอย่างไกลเดียวคนสิซาว่าเจ้าตาบ่ถึง เจ้าบอกว่าเฮา เข้ากัน บ่ได้ ในสไตล์ เฮามันต่างกัน แต่งตัวว่าทันสมัย เจ้าบอกเจ้าเขาว่าถึง รสนิยมต่างกันเหลือเกินบ่คู่ควรเดินย่างข้างแก้วตา รอเบิ่งสองคันนี้มันจะเด่นกัน ออกไปแม่ไปแม่บางนั้นคือบ่เล่นของเขาวะอหย่างวะ บ่รอบ่จวดเลยวะ ไหน จะไปทางไหนไอ้สิง โอ้โถเอ้ยอะไรวะไม่เล่นเลยกูเล่นเองก็ได้วะไม่เอาไปแดก <laughs> สนุกเป็นบ้าอะไรกันมันขนาดนี้อะจุกกูจุกรู ชีวิตนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละ เราต้องเช็คตลอดนะเพราะว่ามันมีแมง <laughs> มันย้อนสอนมานั่นนี่โอ้โห ขับโคตรคนตีนอ่ะ เขากล้องกูไปซะมึง ขับรถกวนตีนแบบนี้นะพี่ชอบน้อง โอเคครับผมคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรละก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า ว่าจะไปโชว์เลนโค้งเข้าไปหรอก อันตรายหมดเดี๋ยวคนทำตาม วู้ฮู้